สวัสดีครับ มวยไทยคำปอยร้อยเรื่อง อี พี ที่ แปดร้อยสามสิบเอ็ด คลิปนี้พบกับฉลามร้ายแห่งเมืองชล ป.ต.ท. เพชรรุ่งเรือง ปะทะกับจาร์เร็ด รอธเวลล์ นักชกชาวแอฟริกา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือ สองพันสิบเจ็ด ในศึก THAI FIGHT Samui สองพันสิบเจ็ด ที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ไทยแลนด์ กติกามวยไทยแบบคาดเชือกในพิกัดน้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัม กำหนด สาม ยกยกละ สาม นาทีพักหนึ่งเพื่อไม่เสียเวลาเชิญสลาลา ขอแนะนำช่องใหม่ ดูก่อนนอน ท่านจะหลับสบาย
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Dark Cast Podcast แนวหลอน ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องเล่าจากเงามืด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ นั่นแน่มีส่งจูบส่งเจิบด้วยนะ
เมืองชล ปตทเพชรรุ่งเรือง
แสงสีเสียงไม่ต้องห่วงครับ ตอนนี้ผมมิอาจสามารถเอาดนตรี หรือซาวของทางรายการได้ เดี๋ยวจะเจอลิขสิทธิ์ไว้อย่างนั้น เราก็ฟังดนตรีซาวอื่นๆไปก็แล้วกันอ้าวเป็นมวยคาดเชือกมวยโบราณของไทยไฟท์เอง เพราะว่าการแข่งขันของไทยไฟท์คาดเชือกเนี่ยได้นำมาเอามวยโบราณมาปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมหรือนำกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง สำหรับยุคนี้เมื่อสมัยก่อนก็มีการ ชกมวยไทยแบบคาดเชือกกันมา หลายร้อยปี ก็มายกเลิกพอเป็นทางการในช่วงรัชกาลที่เจ็ดก็มารื้อฟื้นใหม่ โดยไทยไฟท์นี่แหละครับอืม ไทยไฟท์ก็นำกลับมาเมื่อปี สองพันสิบสาม หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาถึงวันนี้เท่าไหร่ละกี่ปีแล้วนี่ สิบห้าปีว่ะ หรือ สิบสาม ปีนับดูกันแล้วกัน <laughs> ตกเลขคณิตหรือเปล่าคุณกำปอยทำไมไม่ทำพูดถึงประวัติความสำเร็จก็ไม่ธรรมดา ปตท. แชมเปี้ยนมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่ ยี่สิบหก แล้วก็แชมเปี้ยนไทยไฟท์ สองพันสิบหก แชมเปี้ยนอีซูซุคัพซูเปอร์ไฟท์ สองพันสิบหก แชมเปี้ยนไทยไฟท์คาดเชือกปี สองพันสิบเจ็ด แชมป์คาดเชือกสมาคมกีฬามวยไทยไฟท์นานาชาติปี สองพันสิบเก้า และแชมเปี้ยนไทยไฟท์คาดเชือกปี สองพันยี่สิบสอง ไม่ธรรมดา ก็นั่นน่ะสิ ไม่ธรรมดา ก็เป็นอันว่าคาดเชือกของไทยไฟท์นำมาแล้ว สิบสาม ปีเนาะ เข้าสู่รายการแบบ มวยแบบโบราณว่าอย่างนั้น มาดูประวัติของนักมวยทั้งสอง จาเร็ด รอดเวล นักชกชาวแอฟริกา อายุ สามสิบสี่ ปี น้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ชกมา สามสิบเจ็ด ครั้งชนะ สามสิบ แพ้ เจ็ด เสมอ ศูนย์ โอ้ยหุ่นเนี่ย หุ่นดีมากเลยนะเนี่ย หุ่นสวยงามมาก นักชกชาวแอฟริกา นั่นแน่ ลวดลายมีลีลาพอสมควร เรียนรู้ในมวยไทยดี ส่วนฉลามมาร้ายแห่งเมืองชล ป.ต.ท.เพชรรุ่งเรือง อายุ สิบเก้า ปี น้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัมเท่ากัน สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร ชกมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครั้งชนะ เก้าสิบแปด แพ้ ยี่สิบเก้า เสมอหนึ่ง ป.ต.ท.เป็นชาวชลบุรี ทะเลงาม ข้าวหลามอร่อย อ้อยหวาน จักสานดี ประเพณีวิ่งควาย ว่ากันไป เป็นยังไงมั่ง โอ้โห ไหว้ครูไม่ธรรมดาบอกแล้ว มวยโบราณของเรานี่มันก็มีเอกลักษณ์นะ โดยเฉพาะมวยไทยมีสี่ภาคของเรานี่มีครบหมดองค์ประชุม อาจารย์ถาวรเอียงอุบล กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีตกลงกติกาโน่นนี่นั่นให้เข้ามุม ยังทำหน้าที่อีกเช่นเคย เป็นเวลาหลายสิบปีแล้วด้วย อืม อ่ะบริกรรมคาถาว่ากันไปมาลองปองแปงงองแงงงองแงงมาลิงกิงกองสระนอกองแกงมานองมาเนงมับ ก็หนีไม่พ้นนะคาถาเก่าๆเดิมๆ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากท่านผู้ชม เอ้า นั่นเต็งหนึ่งนี่ เออ เห็นแวบๆ อืม ใช่ไหม เป็นพี่เลี้ยงลืมดู <laughs> อ่า พี่น้อง อ่า อย่าเข้าห้องน้ำ อย่าไปล้างถ้วยล้างจาน เออ ลูกหิวนมก็อย่าเพิ่งชงนม ยกแรกแหกหมานสับมือชก ป.ต.ท.มุมดำ เป็นยังไง เป็นยังไง โอ้โห ดู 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 รถเวลก็ธรรมดาซะที่ไหนเล่า เออ จะเรียกรถเวลหรือจาเรตีนี่ ล่มลงปองงอง อ่ะขยับขึ้นมา ผมจั่วหัวไว้ว่ายังไง ลงหน้าปกแค่หนึ่งนาที กับยี่สิบห้าวิ มันเกิดอะไรขึ้น ใครเป็นอะไร ใครโดน เอาสิ แม่ขยับเข้าหาก่อน ขู่ไว้ก่อน กางเกงดำ ป.ต.ท. อ่า เพราะว่า THAI FIGHT เขาจัดให้ไม่มีน้ำเงิน มีไม่มีแดง มีเฉพาะขาวกับดำหรืออินหยางนี่เอง เออ เอาขยับเข้าหาถีบสกัดก่อน สูงร้อยแปดสิบ สูงกว่ายาวกว่า เออ ยาวกว่าสามเซนติเมตร ไม่มีปัญหา อือหือ อ้าว ไม่วัดระยะเลยเหรอ วัดระยะหน่อย อ้าว ปักเข้าขี้โพไปทีหนึ่ง โอ้ ธรรมดาเหรอรถเวล อ๋อ ยัง ยัง ซ้ายขวา โอ้โห มีเตะตาม เตะตามแล้วก็หมัดตาม อุ้ย เขายาวกว่านะ <laughs> จะยืนแรกนะ เออ ยาวกว่าสามเซนอ่ะ ส่วนสูง อืม เป็นยังไง ขยับไปก่อน เตะตัดล่าง อ่า รถเวล ขยับออกมา ขยับออกมาปตทขวากวาดไปทีหนึ่ง กระเด็นไปสามร้อยเมตรโอ้โหแลกเตะดอกนี้โอ้โห โดนแล้ว เออหนึ่งนาทีกับ ยี่สิบห้าวิโอ้โหนน โอ้ยเหมือนสลบนะเนี่ยลืมตาอยู่ โอ้โห เตะแล้วก็ตามด้วยหมัดตรงๆนี้แหละมันเหมือนไปพร้อมกันเลยอ่ะท่านผู้ชม โอ้โห เอาแพทย์ประจำสนามไปไหนมีมาอ๋ออาจารย์จิรศักดิ์บุภาชาติขึ้นมาแล้วนี่คำปล่อยตาเซ่ออย่างนี้ <laughs> โอ้ย ยังไม่ได้ทันไรเลยอู้หือดูสัญลักษณ์นั่นเห็นสร้อยเห็นเลดทองคำอ่ะใช่เลยยังไม่เห็นหน้านั่นน่ะ ใช่เลยอาจารย์จิรศักดิ์ อืม อืมปากครึ่งจมูกครึ่งเลยครับนี่เลือดเพิ่งออกเนี่ยพอยกหัวขึ้นเอารีเพลย์ที่ดอกไหนปักนี่ปักนั่นเห็นไหมปากครึ่งจมูกครึ่งไหมนั่นน่ะ โอ้โหหงายท้องผ้าว่าเลยปักเข้าไปปักเข้าไปอีก โอ้โห ใครบอกว่าจะมาสองเม็ดอย่างนี้ปักเข้าปักเข้าไป เตะแล้วก็ตามด้วยหมัดเนี่ยตอนนั้นตอนนอนนี่เลือดยังไม่ออกเนาะ เออพอจับยกโอ้โห มีหน้าไปยกเขาอีกอ่ะ คุณเดียวคุณเป๊กอ่าพิธีกรบนเวทีเชิญครับโอ้ เป็นยังไง
ฟิตอยู่นะฮะจังหวะป๊อกเดียวเลยเท่านั้นนะครับตอนนี้นักกีฬาเราฟิตทุกคนจริงๆ
ใช่ครับตอนนี้เราประกาศผลผู้ชนะแล้วนะครับและ The winner is
นั่นแน่ยกมือก่อน ยกมือก่อน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่แชมป์อีซูซุครับซุปเปอร์ไฟท์เมื่อปีที่ผ่านมาฉลามร้ายแห่งเมืองชล ป.ต.ท.เพชรรุ่งเรือง
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ